เห็ดไข่ดอกตูมครับ ดอกตูมงามๆเลยครับนี่ อืม เดี๋ยวเด้อ ยันดึงขาขึ้นบ่หมดครับ พวนนะ แต่สะอ่อนครับบ่ดอกเห็ดไหม พุ่นครับเลี้ยวไปเห็นแล้วครับพุ่น ป้านเห็ดไข่ดอกนี้ไหม ดอกกำลังบานงามๆเลยครับนี่ เอาดอกตูมก่อน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับกลับมาพบกับผมบาวเอฟเนาะครับ มาครับมาเสาร์นี้สิพามาเก็บเห็ดเนาะครับมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ มาลุ้นมาชมน้ำกันเนาะครับว่าสิได้เห็ดซ้ำใดเนาะครับ ช่วงนี้เห็ดกะออกอยู่เรื่อยๆเนาะครับ ถามว่าออกหลายบ่ บ่ท่านได้ถือว่าออกหลายเนาะครับแต่ว่าก็พอมีให้เก็บอยู่เนาะครับ นะครับ เข้าไปลุ้นไปชมน้ำกันครับ เดี๋ยวหาพื้นราบก่อนเนาะครับเดี๋ยวค่อยย่างขึ้นไปถึงภูถึงดอยเนาะครับ นี่ครับพอแล้วครับดอกแรกครับประเดิมด้วยเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกขาวครับเนี่ย อืม เห็ดละโงกขาวครับ นี่ครับไข่หนึ่งครับ ถืออิหยังกินเนาะนี่คือซีเมนหอย หอยเดือครับ อืม เห็ดเพิงครับ เห็ดเพิงหวาน อืมเห็ดไข่สองดอกติดกันเลยครับเนี่ย อ๋อเห็ดไข่ดอกนี้ไหมครับ ดอกใหญ่เด้เนี่ย พูดนะขาไหม ยาวๆซะละ เห็ดไข่ดอกตูมครับ ดอกตูมงามๆเลยครับเนี่ย ปาดเห็ดไข่ดอกนี้ไหม ดอกบักไงเลยครับ ขาก็ใหญ่เด้ พูดนะ อือคือขึ้นยากแท้ล่ะ ปาดพุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่ ขากะใหญ่ขากะยาว อือแต่สะอ่อนคักเนาะ ปาดพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ ดอกนี้ไหม อืม เดี๋ยวเด้อ ยันดึงขาขึ้นบ่หมดครับ พวนน่ะ แต่สะอ่อนครับบ่ดอกเห็ดไหม เห็ดไข่ดอกน้อยครับดอกจีดอกตูมมันเนาะครับ ดอกซ้ำนี้ก็ต้องเก็บเอาคือเก่าครับเพราะว่า มันจงไว้กับบ่ยั่งครับนี่ เพราะว่ามันก็มีคนมาหาคือกันเนาะครับ พุ่นครับเลี้ยวไปเห็นแล้วครับพุ่น ป้าเห็ดไข่ดอกนี้ไหม ดอกกำลังบานงามๆเลยครับนี่ อืมออกมองเป็นเปลี่ยนเลยบ่ต้องเคลียร์ยากครับ แต่สะอ่อนเนาะครับดอกเห็ดไหม เอาดอกตูมก่อน นี่ครับ อืม พุ่น พ่ออีกแล้วครับ มองนี้คือสั้นแท้ล่ะ เดี๋ยวว่างกระตาดีๆก่อนเด้อครับเดี๋ยวมันสิขวม อืมแตกซ้ำ โอ้นี่ครับ เห็ดไข่ดอกตูมครับนี่ อืม ดอกนี้ออกอยู่ข้างต้นไม้เลยครับนี่ ย่างวนไปวนมา ได้เห็ด พ่อได้ นี่แหละครับย่างตำป่นตำแจ่วเนาะครับเบิ่งนั่นแหละครับหืมดอกเห็ดไหม ดอกบักใหญ่เลย หอมหอมครับ นี่ ได้ซ้ำนี่ละ กะยังพอได้เก็บอยู่เนาะครับกะคือจังหันต้นคลิปที่ผมบอกแล้วเนาะครับว่าเห็ดมันออกบ่หลายครับ อ่า เห็ดออกบ่หลายแต่ว่ากะพอได้เก็บอยู่เนาะครับโดนๆโดนๆย่างจังพอเทื่อครับจังพอดอกเนาะครับหาเห็ดไข่นี่คือหาอัน หาหม่องที่เฮาเคยหาเนาะครับช่วงบริเวณที่เฮาเคยหามันจะออกอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็หม่องใดมันบ่ค่อยออกหรือบ่เคยไปเก็บจั่งซี้ก็บ่ไปเด้ครับผมสิเน้นหาแต่หม่องเคยหาเนาะครับเคยหาเคยเก็บครับ แล้วมันสิได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้เห็ดไข่มันก็จะออกอยู่เรื่อยๆเนาะครับเห็ดไข่เห็ดตะไคร้นี่แหละครับ อันคนลำพูนทางนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดลมครับบางหม่องก็เอิ้นเห็ดด่านเห็ดหอมเนาะครับแล้วแต่พื้นที่เขาเจ้าสิเอิ้นครับ กะนี่แหละครับกะเพิ่งมีเวลาเข้าป่าเก็บเห็ดเนาะครับก่อนหน้านี้กะบ่ได้มาเก็บเห็ด กะเสียดายอยู่เนาะครับก่อนหน้านี้เห็ดออกหลายครับออกหลายอีหลีแต่ว่าบ่ว่างครับ เออติดธุระนู่นนี่นั่นหลายอย่างกะเสียดายอยู่เนาะครับ เนี่ยครับกะเพิ่งมีเวลาเนาะครับคันวันหยุดกะเข้าโคกเข้าป่าเนี่ยแหละครับ บ่แม่นแต่วันหยุดอันวันปกติวันทำงานก็มาเก็บคือกันคันมันว่าก็สิมาแต่เช้าเอาเนาะครับ ครับจังใดกะขอขอบคุณทุกคนเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับแต่ว่ากะจะเก็บให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้เห็ดก็ยังมีให้เก็บอยู่เนาะครับ จังใดกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวผมกะจะขอตัวกลับแล้วเนาะครับเพราะว่ามันสายแล้วครับมาแต่หกโมงเนาะครับตอนนี้กำลังจะแปดโมงครับ เจ็ดโมงเจ็ดโมงสี่สิบห้าสิบแล้วแหละ เดี๋ยวกะจะกลับแล้วเนาะครับ ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เมือบ้านก่อนเด้อครับเอาซ้ำนี่ละพอได้กินเนาะครับ มันๆเลยครับ